ครับ สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนและลูกๆนักเรียนโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคมทุกท่านครับ ผมนายสรีเปรมปรีผู้อำนวยการโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคม ขออนุญาตพบปะผู้ปกครองนักเรียนและก็ลูกๆนักเรียน โดยใช้ช่องทางการสื่อสารทางไกล เนื่องจากว่าโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคมของเรานั้นไม่สามารถที่จะจัดการประชุมผู้ปกครองนักเรียนตามปกติได้ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของ เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ เบื้องต้นขอให้ข้อมูล ของโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคมว่า โรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคมนั้นเป็น โรงเรียนมัธยมประจำอำเภอเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 40 มีจำนวนนักเรียน 2,400 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 143 คน เราจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ผลงานในปีนี้ถือว่าเป็นผลงานที่น่าภาคภูมิใจนะครับ เพราะว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของเรานั้นสอบเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาได้เยอะมาก โดยเฉพาะสอบเข้าได้คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร และก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ผลการสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในรายวิชาคณิตศาสตร์นั้นปรากฏว่านักเรียน สอบได้คะแนนเต็ม100 คะแนน ด้วยความ มุ่งมั่นตั้งใจ ในการร่วมกันพัฒนาการศึกษาของคณะครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคม จึงส่งผลให้ลูกๆนักเรียน ได้มีผลงานและก็ประสบสำเร็จในทุกๆเรื่อง และเนื่องด้วยสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้โรงเรียนนั้นไม่สามารถที่จะ เปิดเรียนตามกำหนดเวลาได้ และทางโรงเรียนจำเป็นต้องมีการปรับปรุงและก็พัฒนาเรื่องของระบบการเรียนการสอน โดยได้นำระบบการเรียนการสอนทางไกล มาช่วย เพราะฉะนั้นก็ขอให้ผู้ปกครองที่มีความวิตกกังวลอยู่ ก็ขอให้คลายความวิตกกังวล นะว่าบุตรหลานของท่านนั้น จะไม่ได้เรียน นะก็ถือว่าโรงเรียนนั้นเราก็พยายามที่จะเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการศึกษา ทางไกลแล้วก็ได้วางไทม์ไลน์ในการแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอนทางไกลไว้ 12 ระยะด้วยกันนะครับ ระยะแรกนั้นเมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมา เราได้ประชุมคณะทำงานเพื่อ วางแผนแล้วก็เตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนทางไกล ในระยะที่ 2 ช่วงที่ผ่านมาในวันที่ 1-4 พฤษภาคม โรงเรียนก็ส่งแบบสำรวจ ด้านสภาพปัญหาเรื่องของเทคโนโลยีการจัดการเรียนการสอนทางไกล ของครูของนักเรียนของผู้ปกครอง อันนี้เพื่อให้ศึกษาปัญหาและก็ตอบปัญหาแล้วก็หาทางช่วยเหลือต่อนะครับในระยะที่ 3 ในวันที่ 5 พฤษภาคม โรงเรียนได้สรุปผลการสำรวจ ส่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 40 จากการ สำรวจนะครับก็พบว่าโรงเรียนหล่มเก่าพิคมนั้น ส่วนมากมีความพร้อมในเรื่องของสื่อเทคโนโลยี ส่วน นักเรียนที่ไม่มีความพร้อมในเบื้องต้น นะครับทางโรงเรียนก็ให้ครูที่ปรึกษาแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านนะครับเพื่อพูดคุยสอบถามแล้วก็ หาทางช่วยเหลือต่อไป การสำรวจของครูโรงเรียนหล่มเก่าวิคมพบว่ามีความพร้อมในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนทางไกลคิดเป็น 90% นะครับ ในระยะที่ 4 ในวันที่ 8 พฤษภาคมนะได้โรงเรียนได้ทำการประชุมคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ทุกคนนะโดย รูปแบบของการประชุมใช้ video conference เพื่อชี้แจงแนวทางในการจัดการเรียนการสอนทางไกลแล้วก็ แจ้งข้อราชการให้คุณครูได้รับทราบ ในระยะที่ 5 ช่วงวันที่ 11 ถึง 13 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับโรงเรียนก็ได้จัดการอบรมพัฒนาครูนะครับเพื่อใช้เป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนทางไกลจำนวน 3 วันด้วยกัน แล้วก็ครบครูทุกท่านทั้ง 8 กลุ่มสาระ แล้วก็ได้จัดส่งแบบสำรวจออนไลน์ ให้กับนักเรียนและผู้ปกครองได้ตอบแบบสอบถามมาในเรื่องของความต้องการ ในเรื่องของกล่องทีวีดิจิตอล เครื่องรับโทรทัศน์ ก็พบว่านักเรียนและผู้ปกครองมีความต้องการกล่องทีวีดิจิตอลจำนวน 563 ราย ต้องการเครื่องรับโทรทัศน์ 514 ราย รวมจำนวนกล่องทีวีดิจิตอลและเครื่องรับโทรทัศน์ที่ทางผู้ปกครองและนักเรียนนะครับต้องการทั้งหมด 1,077 เครื่อง ในช่วงระยะที่ 6 ก็ช่วงวันที่ 14 ถึง 31 พฤษภาคม อันนี้คณะครูโรงเรียนหล่มเก่าพิคม เราได้ดำเนินการสร้างและก็พัฒนาสื่อ คู่มือสำหรับนักเรียนในการจัดการเรียนการสอนทางไกล จากระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นว่าทางโรงเรียนนั้นได้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยเป็นแล้วก็ส่วนมากก็จะ ดำเนินการตามขั้นตอนที่เราวางแผนไว้ แล้วก็จะนำเสนอขั้นตอนต่างๆเหล่านี้แล้วก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะต้องดำเนินการต่อไป ในระยะที่7นะช่วง 18 พฤษภาคมที่จะถึง นะครับ พบผู้ปกครองด้วย ระบบสื่อทางไกลซึ่งมีการถ่ายทอดทาง Facebook แล้วก็ YouTube ก็คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ขณะนี้นะครับ เพื่อชี้แจงให้นักเรียนและผู้ปกครองได้ทราบ ก็จะเป็นแนวทางในการชี้แจงทั้ง3เรื่อง เรื่องแรกเป็นเรื่องของการ แนวทางในการจัดการเรียนการสอนทางไกลในรูปแบบออนไลน์ เรื่องที่2เป็นเรื่องของแนวทางในการรับนักเรียนการสอบคัดเลือก เพื่อจัดห้องเรียนชั้นม.1 และก็ม.4 เรื่องที่3เป็นเรื่องของการแก้ไขผลการเรียน การเรียนซ้ำแล้วก็การจัดชั้นเรียนของม.2 ม.3 ในปีการศึกษา 2563 นะครับซึ่งในขณะเดียวกันในระยะที่ 8 วันที่ 18 ถึงวันที่ 20 พฤษภาคม 2563 นี้ก็จะให้คุณครูที่ปรึกษาในระดับชั้นม.1 ม.2 ม.4 ม.5 นะครับได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน พบปะผู้ปกครอง เพื่อสอบถาม ความพร้อม แล้วก็ชี้แจงให้นักเรียนและผู้ปกครองได้ทราบถึงเรื่องของการ จัดการเรียนการสอนทางไกลของโรงเรียนหล่มเก่าพิคม แล้วก็สอบถามความต้องการ ในเรื่องของกล่องทีวีดิจิตอลและก็เครื่องรับโทรทัศน์ด้วยนะครับ ในระยะที่ 9 ในวันที่ 18 พฤษภาคมถึง วันที่ 30 มิถุนายน 2563 เนี่ย ทั้งครูและนักเรียนและก็ผู้ปกครอง นี่เราก็ให้ประชาสัมพันธ์ให้เข้าดู วิธีการจัดการเรียนการสอนทางไกล โดยสพท.ตามตาราง DLTV ซึ่งนักเรียนและผู้ปกครองก็สามารถเข้าดูได้ทั้ง 6 ช่องทางนะ6 ช่องทาง ช่องทางแรกเป็น ช่องทางของทีวีดิจิตอลในช่องของ 37 ถึงช่อง 51 นะครับ ช่องทางที่ 2 เป็นทีวีดาวเทียม KU Band ในช่อง 186 ถึงช่อง 200 ช่องทางที่ 3 เป็นทีวีดาวเทียม C Band นะครับ C Band ช่อง 337 ถึง 351 ในช่องทางที่ 4 อยู่ในช่องทางของ www.dltv.ac.th ในช่องทางที่ 5 เป็น mobile นะครับแอปพลิเคชันจาก DLTV แล้วก็ในช่องทางที่ 6 เป็น YouTube นะครับ DLTV 1 ถึง DLTV 12 นะครับทั้ง 6 ช่องทางก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ในระยะที่ 10 ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 20 มิถุนายน 2563 อันนี้ทั้งครูและนักเรียนของโรงเรียนหล่มเก่าพิคม ร่วมกันทดลองจัดการเรียนการสอนทางไกล ในการนี้โรงเรียนก็จะประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนได้เข้าเรียนทางกลุ่มไลน์ แล้วก็ครูที่ปรึกษาของนักเรียนในชั้นเรียนเดิมนะ ของปีการศึกษา 2562 แล้วก็เข้าทางเว็บไซต์ของโรงเรียนที่ ขึ้นด้านล่างของจอภาพนี้นะครับ ทางโรงเรียนก็ขอความร่วมมือ และก็ขอเวลาให้ผู้ปกครอง ได้ช่วย กำกับดูแลกำชับนักเรียน นะครับให้เข้าเรียน ออนไลน์ที่คุณครูได้ทำการสร้างไว้ นะครับเพื่อให้นักเรียนจะได้เรียนแล้วก็พัฒนาตนเอง ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานี้นะครับ ในระยะที่ 11 เป็นช่วงวันที่ 21 ถึง 30 มิถุนายน 2563 อันนี้คณะครูเมื่อดำเนินการจัดการเรียนการสอนได้ทดลองจัดการเรียนการสอนทางไกลเสร็จแล้วก็ให้คณะครู ทุกท่านก็ประเมินผล ในการจัดการเรียนการสอนทางไกลเสนอต่อทางผู้บริหาร ซึ่งขณะเดียวกันโรงเรียนก็จะส่งแบบสอบถามออนไลน์ให้กับนักเรียนและก็ผู้ปกครองเพื่อประเมิน ความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอนทางไกลอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะนำผลการประเมินนั้นมา สรุปมาพัฒนามาปรับปรุง เพื่อให้เกิดความพร้อมมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะจัดการเรียนการสอนได้ตามกำหนดในการเปิดภาคเรียน ของสกท.ในระยะสุดท้าย ระยะที่ 12 ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 โรงเรียนหล่มเก่าวิคมกำหนดว่าจะเปิดภาคเรียน ซึ่งจะเปิดได้หรือไม่ได้นั้นก็อยู่ที่สถานการณ์ ของไวรัสโคโรนา เพราะโรงเรียนก็เตรียมการทั้งสองรูปแบบ นะครับรูปแบบแรก ก็โรงเรียนก็เตรียมการจัดการเรียนการสอนชั้นเรียนตามปกติ นะครับแต่ยังมีคงมาตรการในเรื่องของ รักษาระยะห่างทางสังคม ดังนั้นนักเรียนที่ต้องเข้ามาโรงเรียนนั้นต้องแต่งกายให้เรียบร้อยให้ถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน แล้วก็รักษาสุขภาพ ถ้ารู้สึกว่าไม่สบายก็ให้พักอยู่ที่บ้านก่อน จนกว่าจะหายดีแล้วก็จนกว่าจะสบายดี และสิ่งที่สำคัญในการมาโรงเรียน นักเรียนทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย ทุกเวลาอันนี้เน้นย้ำนะครับดังนั้น เพื่อความปลอดภัยในสุขภาพของตนเอง แล้วก็เพื่อนร่วมโรงเรียนทั้งหมด ในรูปแบบที่2นะครับ ถ้าสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนายังไม่คลี่คลาย ก็คงจะต้องจัดการเรียนการสอนทางไกล รูปแบบออนไลน์นะครับตามที่เราได้ เตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนทางไกลเพราะฉะนั้นก็ชี้แจงให้ทางผู้ปกครองได้รับทราบในเรื่องของ แนวทางในการจัดการเรียนการสอนทางไกลของ โรงเรียนหล่มเก่าพิคมไว้นะครับ ครับ ในส่วนของงานรับนักเรียนของโรงเรียนหล่มเก่าพิคม ทางโรงเรียนขอแจ้งกำหนดการเบื้องต้นนะครับ เรื่องของการรับสมัคร โรงเรียนได้ดำเนินการรับสมัครไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 12 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมา โดยมีจำนวนนักเรียนที่สมัคร ดังนี้นะครับม.1 สมัครมาจำนวน 432 คนม.4 จำนวน 370 คน การ จัดสอบห้องเรียนนะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 กำหนดสอบ ในวันที่ 6 มิถุนายน 2563 ตั้งแต่เวลา 9.00 น. ถึง 12.00 น. นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 กำหนดสอบในวันที่ 7 มิถุนายน 2563 เวลา 9.00 ถึง 12.00 น. ในวันที่มีการจัดสอบนะครับโรงเรียนก็จะมีจุดคัดกรองตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่บริเวณโดมเพื่อน้อง โดยให้ผู้ปกครองนั้น สามารถที่จะนำรถไปจอด ไว้ที่บริเวณด้านหลังโดมเพื่อน้อง ซึ่งก็เป็นบริเวณลานกีฬา หลังซุ้มพระนะครับ หรือว่าอาจจะเข้าไปในสนามฟุตบอลของทางโรงเรียนก็ได้ หากผู้ปกครองต้องการที่จะรอบุตรหลาน ก็ต้องให้ ไปรออยู่ที่ บริเวณโดมเพื่อน้อง หรือในบริเวณที่ทางโรงเรียนได้กำหนดไว้นะครับ ในส่วนของห้องสอบ ทางโรงเรียนก็จะมีมาตรการ โดยเฉพาะเรื่องของ การทำความสะอาดและการฆ่าเชื้อก่อนวันสอบและก็หลังวันสอบ มีเจลล้างมือให้นักเรียนก่อนเข้าห้องสอบ และก็นักเรียนเริ่ม เข้าสอบเวลา 9.00 น. ถึง 12.00 น. ดังนั้นเมื่อสอบเสร็จแล้ว เราก็จะปล่อยนักเรียนออกจากห้องสอบครั้งละ 5 ห้อง โดยปล่อยห่างกันครั้งละ 5 นาทีนะครับ การประกาศผลสอบ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จะประกาศผลสอบในวันที่ 10 มิถุนายน 2563 และก็ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ก็จะประกาศผลสอบในวันที่ 11 มิถุนายน 2563 โดยเราจะประกาศผลสอบนั้นทางเว็บไซต์ของโรงเรียน แล้วก็ทางเพจ Facebook งานรับนักเรียนของโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคมนะครับ เรื่องของการรายงานตัวและการมอบตัว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จะมารายงานตัวและมอบตัวในวันที่ 12 มิถุนายน 2563 แบ่งเป็น 2 ช่วงนะครับ ช่วงเช้า 9.00 น. ถึง 12.00 น. อันนี้จะรับมอบตัวม.1 ตั้งแต่ห้องที่ 1 ถึงห้องที่ 5 ในช่วงบ่ายตั้งแต่เวลา 13.00 น. ถึง 16.00 น. ก็รับมอบตัวม.1 ตั้งแต่ห้อง 6 ถึงห้อง 10 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ให้มารายงานตัวและมอบตัวในวันที่ 14 มิถุนายน 2563 ช่วงเช้า 9 โมงถึง 12 โมง 12 นาฬิกานะครับ รับมอบตัวม.4 ตั้งแต่ห้อง 1 ถึงห้อง 5 ช่วงบ่ายตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา รับมอบตัวม.4 ตั้งแต่ห้อง 6 ถึงห้อง 10 และเราจะเปิดเรียนในภาคเรียนที่ 1 ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 โดยมีจุดคัดกรองโควิด 2019 แล้วก็มีมาตรการรักษาความปลอดภัยนะครับที่หน้าโรงเรียน ทางนี้กำหนดดังกล่าวนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับตามสถานการณ์ ของการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ครับสำหรับสิ่งที่อยากจะแจ้งให้ผู้ปกครองได้ทราบ ก็คือเรื่องของการ แนวปฏิบัติการเลื่อนชั้น ประจำปีการศึกษา 2562 ก่อนอื่นนั้นต้องขออ้างถึง แนวปฏิบัติ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เนื่องจากมีข้อความที่ระบุไว้ ชัดเจนเกี่ยวกับแนวปฏิบัติของการเลื่อนชั้น สำหรับการเลื่อนชั้นนั้น เมื่อสิ้นปีการศึกษา นักเรียนจะได้รับการเลื่อนชั้นก็ต่อเมื่อมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ดังต่อไปนี้ มี 1. รายวิชาพื้นฐานและรายวิชาเพิ่มเติม ได้รับการตัดสินผลการเรียนผ่านตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด ก็คือต้องไม่ติดศูนย์รอมศและมผ.
2. นักเรียนต้องได้รับ ผลการประเมิน และมีผลการประเมินผ่านตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด ในด้านของการอ่านการคิดวิเคราะห์ การเขียน รวมไปถึงด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และก็กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ก็คือถ้าเราพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือจะต้องผ่านทุกด้านนะครับต้องผ่านทุกด้าน เกณฑ์ข้อที่ 3 ระดับผลการเรียนเฉลี่ย ในปีการศึกษา 2562 ที่ผ่านมานั้น ควรจะได้ไม่ต่ำกว่า 1.00 ทั้งนี้รายวิชาใด ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมิน สถานศึกษานั้นสามารถที่จะ ซ่อมเสริมผู้เรียน นะให้ได้รับการแก้ไขในภาคเรียนถัดไปได้ ทั้งนี้สำหรับภาคเรียนที่ 2 ต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในปีการศึกษานั้นๆ ก็หมายความว่า เกรดเฉลี่ยเฉพาะปีการศึกษา 2562 ควรได้ไม่ต่ำกว่า 1.00 และต้องแก้ศูนย์รมสมผให้เสร็จก่อนเปิดภาคเรียนใหม่นะครับ สำหรับแนวการปฏิบัติ การเลื่อนชั้น ของโรงเรียนในปีนี้นั้น โรงเรียนได้ประกาศออกไปแล้ว แล้วก็ได้พิจารณาอนุมัติ การเลื่อนชั้น ซึ่งดำเนินการทั้งหมด 2 รอบด้วยกัน นะครับ ก็คือรอบแรก ในวันที่เราจะดำเนินการเลื่อนชั้นในวันที่ 25 พฤษภาคม 2563 รอบที่ 2 ก็วันที่ 25 มิถุนายน 2563 ก็จะขออธิบายลำดับขั้นตอน แล้วก็ยกตัวอย่างสถานการณ์ให้เข้าใจ ยิ่งขึ้นนะครับ 1. ถ้านักเรียนอยากเลื่อนชั้นในรอบแรก จะต้องแก้ศูนย์ รมสมผ ให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 22 พฤษภาคม 63 2. การที่จะดูว่าผ่านแล้วหรือยังนั้น ให้นักเรียน ได้เข้าไปดูผล ในระบบของ SGS หากทำงาน ที่ได้รับมอบหมายจากครูผู้สอนเสร็จสิ้นแล้ว ก็ให้สอบถาม ครูประจำวิชาว่าผ่านหรือยัง หากยังไม่ผ่าน ก็ให้รีบติดต่อสอบถามที่ครูประจำวิชาโดยด่วน 3. ในวันที่ 23-24 พฤษภาคม 63 โรงเรียนต้องวิเคราะห์ การอนุมัติการเลื่อนชั้นในรอบที่ 1 นะครับ และในวันที่ 23 ถึง 24 มิถุนายน 2563 โรงเรียนวิเคราะห์และการอนุมัติเลื่อนชั้นในรอบที่ 2 นะครับ สำหรับม.ต้น ห้องเรียน ที่ 2 ถึงห้องเรียนที่ 8 เดิม นะครับการอนุมัติการเลื่อนชั้นรอบที่ 1 นั้นจะดำเนินการดังต่อไปนี้ ก็จะนำรายชื่อนักเรียนทุกคน นะครับตั้งแต่ห้อง 2 ถึงห้อง 8 นะครับมาเรียงเกรด จากสูงไปต่ำ ใครที่ยังติดศูนย์รมสมผอยู่ ก็จะคัดชื่อออกนะจะไม่นำรายชื่อมาเรียงเลื่อนชั้นใน รอบแรกนี้นะครับ เมื่อเรียงรายชื่อคนเฉพาะ คนที่ผ่านแล้ว ก็จะจัดนักเรียน เข้าห้อง 2 ถึง 8 นะครับในชั้นที่สูงขึ้นให้ครบ ห้องเรียนละ 40 คน โดยจัดห้อง 2 ให้ครบ 40 คนก่อน จึงจัด ห้อง 3 ห้อง 4 ห้อง 5 ต่อไปจนถึงห้อง 8 ซึ่งจะต้องให้ครบ 40 คนเช่นกัน หากเราจัดเรียบร้อยแล้ว ห้องไหนที่ยังไม่ครบ 40 คน โรงเรียนก็จะนำรายชื่อนักเรียน ที่ อนุมัติการเลื่อนชั้นรอบ 2 ในวันที่ 25 มิถุนายน ก็มาใส่ให้ครบ อย่างเช่นสมมุติว่านะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างนะครับ เด็กชาย อนุวัฒน์ ซึ่งอยู่ห้องม.1/2 เดิม ซึ่งเขาอาจจะได้เกรดเฉลี่ย 3.98 หากในวันที่ 22 พฤษภาคม 63 อนุวัฒน์ยังติดรออยู่ 1 ตัว เพราะนั้นเด็กชายอนุวัฒน์เนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์เลื่อนชั้นในรอบแรกนี้ แม้ว่าจะได้เกรดสูงก็ตาม ดังนั้น หากอนุวัฒน์ต้องการที่เลื่อนชั้นเขาคงจะต้องไปแก้ แก้รอ โดยติดต่อเรียนซ้ำรายวิชา นะให้ทันภายในวันที่ 22 มิถุนายน 63 หากแก้รอแล้วไม่ผ่านหากแก้รอผ่านแล้ว ในวันที่ 23-24 มิถุนายน 63 เราก็จะวิเคราะห์การเลื่อนชั้นในรอบที่ 2 ให้ สมมุติว่าการเลื่อนชั้นในรอบ 2มีห้องม 2/2 ถึงม 2/7 มีนักเรียนครบ 40 คนทุกห้องแล้ว แต่ว่ายังเหลือห้องม 2/8 ซึ่งยังไม่ครบ 40 คน นะอนุวัฒน์ก็ต้องไปอยู่ห้อง 2/8 ได้เท่านั้น แม้ว่าตัวเองนั้น จะเคยอยู่ม 1/2 แล้วก็ได้เกรดเฉลี่ยตอนอยู่ม 1 สูงถึง 3.98 ก็ตาม เขาก็ไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะอยู่ห้องต้นๆเนื่องจากว่าเขาขาดความรับผิดชอบแล้วก็ไม่ดำเนินการแก้ไข ผลการเรียนให้แล้วเสร็จ ก่อนการเลื่อนชั้นในรอบแรก สำหรับม.ต้น ในห้อง 9 ห้อง 10 เดิม การอนุมัติเลื่อนชั้นรอบแรกเราก็จะเรียงเกรด และทำเช่นเดียวกับ ห้อง 2 ห้อง 2 ถึงห้อง 8 คนที่ไม่ติด และเกรดสูงก็จะเลื่อนชั้นที่สูงขึ้น ไปอยู่ห้อง 9 ก่อน ส่วนคนที่ยังมีผลการเรียนไม่ผ่าน ก็จะยังไม่มีสิทธิ์เลื่อนชั้นในรอบแรก โดยหากนักเรียนนั้นได้แก้ไขผลการเรียนผ่านแล้ว จึงจะเลื่อนชั้นในรอบที่ 2 ทั้งนี้จะจัดให้ห้อง 9 เต็ม 40 คนก่อนเช่นเดียวกัน สำหรับม.ปลายนะครับการอนุมัติการเลื่อนชั้น 2 รอบก็ดำเนินการเช่นเดียวกันแต่จะไม่นำเกรดมาเรียง คนที่ติดอยู่ก็จะยังไม่อนุมัติการเลื่อนชั้นให้ จนกว่าจะผ่าน และเมื่อผ่านแล้วก็จะเลื่อนชั้นให้ สำหรับโครงการห้องเพชรหล่มเก่า หรือว่าห้องหนึ่งนั้น หากมีนักเรียนที่ยังมีผลการเรียนไม่ผ่าน อันนี้ก็คงจะต้องมีการเชิญผู้ปกครอง มาพูดมาคุยกันถึงพฤติกรรม แล้วก็พิจารณาความพร้อมในการเรียนว่า สมควรที่จะเรียนอยู่ในห้องเพชรหล่มเก่าต่อหรือไม่หรือว่าสมควรที่จะย้ายห้องเรียนอย่างไรก็ตามนะครับก็คงจะต้องพูดคุยกับผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่ง นะครับสำหรับนักเรียนในทุกระดับชั้น หากไม่มาแก้ตัวนะครับภายในปีการศึกษา 2562 นี้ เมื่อเลยเวลาสิ้นปีการศึกษา 2562 แล้ว นักเรียนคงต้องดำเนินการ เรียนหรือว่าแก้ไขผลการเรียน นะให้ผ่านในระดับชั้นเดิมอีก1 ปี นะเมื่อผ่านแล้วจึงจะเลื่อนชั้นพร้อมกับรุ่นน้องๆ ในปีการศึกษา 2564 ทั้งนี้การดำเนินการทุกอย่างก็จะมีคณะกรรมการมาร่วมกันพิจารณาผลการเรียน ของนักเรียนในแต่ละรายเป็นกรณีกรณีไป เพราะฉะนั้นทางโรงเรียนจึงขอแจ้งกำชับให้ทางผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็ลูกๆนักเรียน นะโดยเฉพาะทางผู้ปกครองเนี่ยก็อยากให้ช่วยติดตาม บุตรหลานของท่านอีกทางหนึ่งนะครับเพื่อ แก้ไขปัญหาผลการเรียน ให้ทันต่อการพิจารณาอนุมัติการเลื่อนชั้นตามกำหนดเวลา ซึ่งจะได้ไม่เสียโอกาสทางการศึกษาของนักเรียนต่อไปครับครับ สำหรับการพบปะผู้ปกครองทางช่องทางออนไลน์ในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ใช้ในการสื่อสารทำความเข้าใจในแนวปฏิบัติร่วมกัน ของคณะครู นักเรียนและก็ผู้ปกครอง ในการเตรียมความพร้อม สำหรับการจัดการเรียนการสอน ในปีการศึกษา 2563 ทางโรงเรียนหล่มเก่าพิคมต้องขอกราบขอบพระคุณทางผู้ปกครองทุกท่าน ที่ให้ความไว้วางใจโรงเรียนหล่มเก่าพิคม ในการจัดการเรียนการสอนให้กับบุตรหลานของท่าน และทางโรงเรียนหล่มเก่าพิคม ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ทุกๆท่าน เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษานี้ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับก็ขอขอบคุณครับ
ลกพมีผู้คนหลายหลาก ทุกคนอยากมาเยี่ยมลกพ ลกพอยู่ไม่ไกลไม่ไกล มาถึงเมื่อไรรับรองจะเจอของดี มีน้ำใจให้อภัยกันทุกทีสามัคคีรวมพลังสร้างสรรค์ สามัคคีรวมพลังสร้างสรรค์ไป น้ำบ่อ น้ำบ่อไปเที่ยวน้ำเฮาบ่อไปเที่ยวลกพคือได้เจอพี่น้อง มองไปมีน้ำใจมากเหลือเราได้จนเจือเพื่อนเพื่อนเราทุกคน โอ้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 ยลกพนี่เอ่ย